โอ้ดีพี่โรดไลฟ์อยู่ล้างมือไหมแอลกอฮอล์อ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวพี่เช็ดเอง โอเคแสบตาไหมอ่ะ
ไม่แสบครับ
ฝากทักทายหน่อย คุยได้อยู่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม
ฟิลเตอร์น่ารัก
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ทำงานกันไหมฮะเอ้ยวันนี้วันเสาร์ แต่น่าจะมีบางคนทำงานอยู่
ฟิลเตอร์น่ารักเนอะพี่ชอบ
ดาวน์โหลดแอป A-Time ออนไลน์สู่การฟัง Green Wave ที่เพราะที่สุดคุณภาพเสียงดีที่สุดในระบบ
คิดถึงเหมือนกันนะครับทุกคน
Premium เอช ดี ดาวน์โหลดฟรีที่ App Store และ Play Store
พี่พวกหนูคาดเบลยัง
ตอน อ๋อยังฮะ ผมมีเรียนด้วยเหรอฮะวันนี้ ใครทำก็สู้ๆนะครับ ไม่ง่วงครับผม ทานข้าวเที่ยงกันหรือยังฮะ
เออพี่ต้องเห็นนะมีก๋วยเตี๋ยวไก่มาละเดี๋ยวสั่ง หรือไม่ก็สั่งที่ร้านก็ได้ที่ร้านน่าจะมีของกิน แล้วมาแจกความสดใส
Happy New Year นะครับ
อ่ะสตาร์ทรถรอไปเลยโอเคไหมรถไม่ร้อนเอามาจอดตรงร่มด้วยนะ พร้อมมากอ่ะเก็บของมาเรียบร้อยหมดละ โอ้
เดี๋ยวกำลังจะไปทานข้าวกันครับ วันนี้อากาศดี
เออวันนี้เหมือนเย็นขึ้นมานิดนึงเนอะ
แดดเปรี้ยง
รู้สึก
เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยครับผม
วันนี้ชิลหน่อย
ครับ ตาก็ดีขึ้นแล้วครับผม แต่ยังมีแห้งๆนิดหน่อยครับ
อ๋อมันจะแห้งขึ้นเหรอพี่ฟุ๊ก
มันก็มีแห้งๆบ้างครับ
อ๋อ
ต้องหยอดน้ำตาเทียม
อืม ดีจริงๆเลย ดูอยู่ขวาด้วย เปรี้ยวปะล่ะ
ทุกคนก็ดูแลตัวเองเหมือนกันนะครับผม
โอ้ โอ้ my god สายแล้วรถติดแล้วเห็นนะฝั่งนี้
อ๋อ ติดไฟแดง
ใช่ แหม
เจอแดดแสบตาไหม ถ้าเกิดว่าเจอจังๆก็อาจจะแบบนิดนึงครับเคืองๆแต่ถ้า ไม่ได้แบบโดนแบบจริงจังก็ยังพอไหวอยู่ครับ
แวะมาทักทายให้หายคิดถึงเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอโลสองก็น่าจะหลายซีนแล้วแล้วก็พรุ่งนี้นี่ก็ ก็เหมาเหมา
อ่าฮะ สองวันนี้ก็ถ่ายซีรีส์
เดี๋ยวจะ ใช่
ขอกำลังใจในการเรียนที่มอช่วงนี้ช่วงนี้เรียนกลับมาเรียนออนไลน์แล้วหรือเปล่าครับเพราะว่าเหมือนละบางบางที่เขาก็เหมือนกับแบบจากที่จะเปิดเรียนไปเรียนเป็น onsite ก็ให้กลับมาเรียนออนไลน์
ใช่ใช่จาก onsite กลับมาออนไลน์ของพี่เบกก็กลับมาออนไลน์
สู้ๆกันนะครับผม รีวิวหลังทำเลสิกหน่อยดีขึ้นดีขึ้นเยอะนะครับก็มันเหมือนกับแบบได้ใช้ชีวิตแบบเป็นปกติคือเราไม่ต้องมากังวลเรื่องใส่แว่นหรือว่าใส่คอนแทคเลนส์อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ต้องพักฟื้นอะไรนานเราไม่เจ็บด้วย ดีนะเพราะว่า
จะได้เห็นทุกคนชัด
แต่ก็อาจจะมีแบบ ตาแห้งนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ๆแต่ก็ดีกว่าใส่คอนแทคนะ
ใช่ใช่ครับดีก็ดีกว่าใส่คอนแทค
ใส่คอนแทคก็แบบอืม
ใส่คอนแทคนานๆหลายๆปีก็ไม่ค่อยดีนะฮะแล้วบางทีมันทำให้กระจกตามันแบบบางลง
ใช่ ขอ ใช่ใช่อ๋อเขาบอกด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะถ้าเกิดว่าคนที่
อ๋อ
ใส่มานานก็อาจจะแบบลองไปตรวจตาดูก่อนอะไรเงี้ย
อ่า ใช่
ใครอยากทำก็ลองไปต้องไปตรวจตาดูก่อนนะครับว่าตาเราสามารถทำได้หรือเปล่า
โฆษณาโฆษณา
ว่าตากระจกตาเรามันบางหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ แต่ทำแป๊บเดียวเองเนาะ
ใช่ฮะ
ศึกษาดี
ใช่ครับช่วงนี้ก็ต้องพยายามหยอดน้ำตาเทียมไปก่อน
อันนี้มันทางออกเนอะ
อืม
ชอบ
ชอบเพลง
เนี่ยเดี๋ยวก็ถึงแล้ว เมื่อกี้พี่เห็นว่ามีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระพี่ฟุก
อ๋อ
เพราะว่าข้าวกล่องเป็นข้าวกล่องเขาน่าจะเป็นกล่องนะเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระดีกว่า
มีถ่ายอีกกี่ซีนวันนี้น่าจะเหลืออีกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วครับ วันนี้มีแบบประปรายแต่พรุ่งนี้หนักครับพรุ่งนี้ซีนเยอะ
พรุ่งนี้เหมาเหมา
ก๋วยเตี๋ยวอือหือไปหาก๋วยเตี๋ยวทานอีก location หนึ่ง ฟืดฟัดไม่ได้ฟืดฟัดนะฮะปกตินะฮะ
จะถึงแล้ว มีคนถามว่าวันนี้รถม้าจะกลายเป็นฟักทองไหมบอกไม่เลยจ้ะวันนี้ใกล้บ้าน
อืม
วันนี้สะดวก วันนี้รถม้าไม่เป็นฟักทอง อู้ ออกทางขนานกับรถชิดซ้าย
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเหมือนกันนะฮะใครทำงานก็ทำงานเป็นเพื่อนกันนะวันนี้
ทำดีเหรอเส้นนี้ ใช่
ทุกคนทำงานเราก็ทำงานเหมือนกัน
สู้
นี่คือโฆษณา พี ที ที Station ที่ไม่ได้โฆษณาให้คุณมาเติมน้ำมันนะครับ แต่ให้คุณมาเติม เติมเต็มความสุขให้เด็กๆ ด้วยขยะที่คุณทิ้งลงในถังแยกแลกกิน เติมเต็มความสุขให้เกษตรกรกับผลไม้ที่คุณซื้อจากพื้นที่ปันสุข เติมเต็มความสุขให้โลกด้วยเครื่องชาร์จไฟ อี วี และเติมเต็มความสุขให้คุณเวลารถเสีย เพราะเรามีจุดช่วยเหลือเพื่อเดินทางด้วยนะแค่แวะมาก็ได้เติมเต็มความสุขให้กันโดยไม่รู้ตัว
อันนี้คือข้ามข้ามข้ามทับช้าง ข้ามลงมา
พี ที ที Station เติมเต็มทุกความสุข
คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับไม่ได้เจอกัน ไม่ได้เจอกันเลยตอนแรกก็อุตส่าห์ว่าแบบเอ้ยปีใหม่แล้วน่าจะดีขึ้นโอ้โหที่ไหนได้
สะพานนี้สูงมาก
ทำเลย สู้ๆนะครับขอบคุณนะครับ อ๋อดีนะได้กินหมูกระทะด้วยกันใช่ กล้องจะขึ้นลาแล้ว
เออนางขึ้นสะพานอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
ตรง
คือแบบขึ้นสะพานขึ้นสะพานอย่างเดียวเลยอะแบบ แล้วขวาไม่มีกลับรถด้วยนะ
อ่าฮะ
คือแบบกลับรถใต้สะพานหมดเลยอ่ะก็ดีนะปลอดภัยดี
ฉากขี่ม้าน่ากลัวไหมครับไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับน้องมาน่ารักมาก
อืม อืมใกล้ๆกับบ้านพี่เนี่ย
กินข้าวยังข้าวเช้าทานแล้วครับแต่ว่ากำลังจะไปหาข้าวเที่ยงทานครับผม วันเด็กไปเที่ยวไหมไม่ได้ไปเที่ยวเลยครับวันนี้ยังทำงานอยู่เลย เที่ยวในกองแล้วกัน วันนี้ดิวมีเข้าฉากไหมไม่แน่ใจเหมือนกันเลยอะเหมือน ไม่น่าจะอ๋อเหมือนน่าจะมีนะครับวันนี้
พรุ่งนี้เหรอมี
วันนี้วันนี้ครับ
อ๋อวันนี้เหรอวันนี้
วันนี้เห็นเหมือนมีอยู่ครับ Happy New Year
ฉันต้องลอดอุโมงค์นะ คิดว่า เอ๊ะหรือไม่ลอดวะ เอาลองไม่ลอดไว้ก่อน คราวที่แล้วจำได้ว่าว่าลอดอุโมงค์ปุ๊บถึงตรงนู้นเลย โอเคเดี๋ยวพี่ฟุกปิดไลฟ์ได้เลยนะ
ครับผม
อาจจะถึงแล้วถึงแล้วเนี่ยข้างหน้า
อ๋อใกล้ถึงแล้ว
ถึงแล้วใช่เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าว
อ่าใช่ฮะ
อ่าโอเคถูกแล้วเราดีดีดีถ้าถ้ารอดไม่ได้ต้องไม่รอด
อ๋อ
อือหือ
โอเคฮะทุกคนไว้เจอกันนะครับเดี๋ยว น่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้เดี๋ยวมาไลฟ์บ่อยๆไว้เจอกันนะฮะทุกคน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย